ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
เรื่องโดยที่ว่าวันนั้นผม ให้สัมภาษณ์กับทางนักข่าวไปนี่แหละ ว่าเกี่ยวกับว่าที่เขามีอะไรเนี่ยแต่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
นะมันเป็นเข้าใจผิดกันนะ
อืม
ก็จริงๆผมก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละครับครับโอเคครับ
แล้ว
แบบที่ประชาชน ได้ยิน ว่าถูกต้องแล้ว
อืม
ผมก็ จะอภัยให้
อืม
นายกครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ที่เคยพูดอะไรไว้อะ
พูดไปแล้ว
กล่าวร้าย
ก็นะครับ ก็ขอขมาลาโทษนะครับ กับพี่หนุ่มนะครับ ที่ทำให้พี่หนุ่มนะครับ
ครับ
โอเคครับครับ
จบนี้ผมไม่จบนะ ผมบอกตรงออกข่าวว่าเขายังหาว่าผมเป็นคนไม่ดีอยู่นั่นแหละ
คุณต้องพูดว่าไม่เป็นความจริง
ใช่ไหม ไม่ใช่ มันไม่ใช่ไม่ได้เขาตอนหน้าสื่อมาคุยกัน
ว่านายกข่มขู่
เพราะ
มันไม่เป็นความจริง
เดี๋ยวอย่างนี้น้องหนุ่ม สิ่งที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่ความจริงถูกต้องไหมครับท่านนายก
ครับ
อืม
ก็เอางี้
พูดชัดเจนแล้ว
ผมมาพูดชัดเจนไปอยู่แล้วล่ะก็วันนั้นที่ว่าเหมือนกับว่าที่ว่าผมไปเป็นพยานให้เขานะ
นายกพูดชัดเจน อืม
ว่าที่ข้างขวานี่มีปืนอ่ะมันไม่ใช่ปืนมันเป็นโทรศัพท์เอาแค่นี้อ่ะเกมไหม
โอเค
เออ